สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีใช้ Raspberry Pi นะครับ ไปทำเป็น unifi controller เพื่อ control ตัว Access Point ของเรา อุปกรณ์ที่ผมใช้วันนี้จะใช้เป็น Raspberry Pi สาม โมเดล B Plus โอเคครับ เดี๋ยวมาเรามาเริ่มกันเลย เริ่มต้นนะครับ เราเข้ามาที่เว็บไซต์ raspberrypi.com นะครับ แล้วก็มาที่ซอฟต์แวร์ เราจะมาดาวน์โหลดตัวโปรแกรมระบบปฏิบัติการให้เอาใส่ microSD ก็กดดาวน์โหลดตาม โอ เอส ที่ที่ทุกท่านใช้นะครับ แล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ โอเค โอเคครับ เมื่อติดตั้งเรียบร้อย เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ เราจะได้เป็นโปรแกรมหน้าตาแบบนี้นะครับ เราจะเลือก โอ เอส ก่อนนะครับ ให้เลือกเป็น Raspberry Pi โอ เอส Other นะครับ อ่า เราจะเลือกเป็น โอ เอส Lite นะครับ เสร็จแล้วเลือก Storage ครับ ตรงนี้มันจะดาวน์โหลด โอ เอส แล้วก็เขียนลงไปใน Memory Card ให้เรานะครับ รอสักครู่ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นให้เรากด Continue นะครับ นี้ปิดไปได้เลยนะครับ โอเค หลังจากเราสร้างตัวแผ่นบูตเรียบร้อยแล้วนะ ผมจะทำการเปิดใช้งาน Secure Shell ก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องไปหาคีย์บอร์ดหรือจอมาต่อกับมันให้ยุ่งยากอีกรอบนะครับ วิธีการนะครับให้เข้าเปิดตัว Windows Explorer นะครับ หลังจากที่สร้างไปเรียบร้อยแล้วนะ ตัว micro เอส ดี เราเนี่ยจะมองไม่เห็นนะครับ เราจะต้องถอดแล้วเสียบใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ เราสนใจที่ไดที่ชื่อว่า boot นะครับ โอเค ทีนี้เราคลิกขวาครับ กด new text document นะครับ สร้างไฟล์ที่ชื่อว่า ssh นะครับ แล้วก็ลบตัวนามสกุลออกนะครับ เสร็จแล้วกด enter ครับ ให้ confirm อีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นวิธีการ activate ตัว Secure Shell นะครับ เราสามารถ shell เข้าไปได้เลยผ่านทาง ไอ พี นะครับ โดยที่เราไม่ต้องต่อคีย์บอร์ดหรือว่าตัวจอ หลังจากเรา activate ตัว Secure Shell นะครับ ผมก็เอา micro เอส ดี นะครับ ใส่เข้าไปใน Raspberry Pi ต่อไฟต่อสายแลนเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ผมจะ shell เข้าไปติดตั้ง unifi controller นะครับ เรียก PuTTY ขึ้นมาครับ ตรงนี้กด accept นะครับ default user นะครับ Pi password เป็น Raspberry นะครับ โอเค เรียบร้อย ก่อนจะทำอะไรนะครับ เปลี่ยน password ก่อนครับ ใส่ password เดิมนะครับ ตั้ง password ใหม่ โอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวคำสั่งหลังจากนี้นะครับ ผมจะทิ้งไว้ใน description
ตรงนี้จะใช้ Ctrl C Ctrl V ไม่ได้ครับ ต้องคลิกขวาครับใน Putty นี่อาจจะใช้เวลานานสักพอสมควรครับหนึ่งถึงสองนาทีขั้นตอนนี้นะครับ
วิธีสังเกตนะครับที่ว่าแต่ละคำสั่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะมีชื่อตรงนี้นะครับ จะเป็นสีเขียวๆขึ้นมานะครับ หมายถึงว่าสามารถรับคำสั่งต่อไปได้นะครับ ก็ท่านก็ไป Copy คำสั่งบรรทัดต่อไปนะครับ มาวางได้เลยนะครับ โอเค ขั้นตอนเรา การติดตั้ง unifi controller นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้จะสั่ง ให้มัน reboot หนึ่งครั้งนะครับ โอเค ก็จะหลุดนะครับ PuTTY จะหลุด ทีนี้เราก็มาเปิด แท็บใหม่นะครับ เพื่อที่จะ เข้าไปใน controller ที่เราเพิ่งติดตั้งเมื่อกี้นะครับ หลังจากเราสั่ง reboot ตัว Raspberry Pi เมื่อกี้นะครับ เราก็มาเข้าที่ address ของเขานะครับ ไอ พี ของเขาแต่ละท่านก็ก็ไปดูเอาเองนะครับว่า ว่าเป็นอะไรนะครับ โดยขึ้นต้นด้วยเป็น เอช ที ที พี เอส นะครับ colon backslash นะครับ สองครั้งแล้วก็ตามด้วยพอร์ต แปดสี่สี่สาม นะครับ เข้ามาจะมาเจอหน้าแบบนี้นะครับ Your connection is not private นะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ กด advanced กด proceed นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว นะครับ ทีนี้เราจะตั้งค่า สักนิดหนึ่งนะครับ โอเค Controller name ผมจะใช้ชื่อนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วผมกด next ครับ โทษทีลืม ติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ กด next โอเค ใส่ user password ครับ ที่ ตรงนี้ user password ก็ไปใช้ไอตัวที่เรา สมัครไปเมื่อ อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ ของผม unifi con โอเค กด next ครับ อ่าหลังจากนั้น auto backup โอเค กด next อ่าตรงนี้มันจะให้หาตัวอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวไว้ทีหลัง อ่า Wi-Fi name เราจะไว้ชื่ออะไร อันนี้เดี๋ยวตั้งทีหลังได้นะครับ กด skip ไปก่อน โอเค ตรงนี้ควรเลือกไว้เลยนะครับ Thailand นะครับ Time Zone โอเค เรียบร้อย Finish โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ unifi controller ที่ทำงานอยู่บน Raspberry Pi นะครับ โอเค เดี๋ยว คลิปหน้านะครับ จะมาสอนวิธี adopt เอาเอ่อ access point เข้าไปอยู่ใน controller นะครับ ทั้ง แอล สอง แล้วก็ แอล สาม นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ